หือ ยังน้องเตี้ยนะหาแผนการสิปีนคือกันบ่ โอ้ยเศร้านะอีหล่ะ โทรศัพท์เจ้าสิน้ำก้นสิตกแตกหาป้าน้องเตี้ย ไปไรอีหล่ะ โอ้เจ้าเก่งไงดิเจ้าเนาะ เจ้าอย่าขึ้นสูงเด้อบัดหน้าบัดในเด้อ มันต้องมีแบบผิดพลาดได้ล่ะเอ้ยอย่าไปขึ้นสูงอันตราย
แหละ เตี้ย
โอ้โห
โอ้
ดีๆได้อน้องปลาเด้อ
ลักหลี
ว้าผู้คน เพิ่นยื้อเอามาข้อ
แนมเห็นได้
ขาเพิ่นเนาะทุกคน
โอ้โห
ความสูงก็ประมาณ
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสนุมันนี่ก็อยู่บ้านน้องป่าคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้เมื่อบ้านเมื่อซองพ่อพี่น้องเอ้ยได้ยินว่าทางน้องเพิ่นสิไปเอาหมากเคาะว่าซั่นเนาะอยู่พูนทงไร่ทงนาพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็อยากไปเบิ่งเนาะชีวิตของน้องเพิ่นเด้อว่าแต่ละคนนี่เฮ็ดแบบใด เวลาไปเอาหมากไม้หมากตอกเพิ่นขึ้นต้นไม้บ่หรือว่าเอาไม้แสไม้หยังต่อยหรือว่าแม่นเอาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดทางน้องเพิ่นก็สิพาเลาะทุ่งเลาะหยังพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิ ไปเบิ่ง ทางน้องๆเพิ่น ใช้ชีวิตหรือว่าแบบวิธีเอาหมากไม้หมากตอกเฮ็ดแบบใดเนาะเพื่อว่าทางสาวนวลก็สิได้แนะนำทางน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็อีกอย่างก็ เด็กน้อยบ้านนอกของนาเนาะส่วนหลายก็แบบสิบ่เอาไม้แส สิปีนขึ้นต้นพ่อพี่น้องเอ้ยสาวนวลก็ผ่านจุดนี้มาอยู่ แต่ว่าอยากไปเบิ่งสถานการณ์ของน้องเพิ่นสิคือกันบ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย อ้าวน้องเตี้ยพากันไปไสล่ะนะ เออสบายดี เออไปแหละอ้าวไปล้วนมาล้วนมาน้องปลาก็สิไปคือกันบ่ล่ะ โอ้อยู่ไสเด้ ไกลบ่ ไปไปเบิ่งไปโอ้ไปสาวบุญเปียงลุยเบิ่งน้องๆเพิ่นไปเอาหมากข้อพี่น้องเอ้ย ไป ใช้ต้นมะข้อเจ้าไป ไปยัง น้องปลาพาไป ไปเบิ่งต้นมะข้อเพิ่น ดีนำน้องๆมื้อนี้ โอ้ ต้นตาล หาให้พ่อนำเด้อล่ะเด้อ ให้พ่อมีอยู่บ่ ไปเบิ่งพ่อพี่น้องให้รก หรือบ่รกเนาะ โอ้น้องปลาห้องยังอีกล่ะ ปลาไก่แท้นี่ไก่เติบเนาะ ทงไห้ทงนาน้องปลาพาเลาะทงไห้ทงนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ทางน้องเพิ่นว่าไปเอามาข้อว่าซั่นเนาะ แต่เพิ่นสิเอาวิธีใดพี่น้องเอ้ย พากันย่างไปเลย พาพวกน้องเพิ่นพามาห้วยห้องคลองบึงพี่น้องเอ้ย เอ้ยสิเพิ่นเป็นคนลูกคนมันเนาะ โอ้ ห้วยห้องคลองบึง ป้าอันนี้บ่อีละต้นคอ สูงแท้ จะเอาแบบไรนะสิพากันขึ้นเด้อ หือ ไผสิขึ้นละสูงแท้ ย่านเด้ น้องมินตา เก็บเอาตัวมันหล่นนี่นะอีละ น้องปลาบ่ขึ้นนะ เอานั่งคือขึ้นนะนะเจ้าบ่ย่านบ่ บ่ขึ้นก็ย่านมันสูง บ่ขึ้นก็ย่านล่ะ
แม่นแม่นเอา
เออแม่นเอาไปยังล่ะน้ำไม่เสะเพิ่นก็มี
บ่แม่นอันนั้น
หือ
ใช้บ่ค่ะ
น้องมินตา
มีหอมบ่งฮอดบ่
เจ้าขึ้นบ่หั่นน่ะ เอ้าผู้เดียวไปบ่มีบักข้อมันยังนี่ล่ะ
ซีมึงโน่นน้องหลังแซ่บบ่ สมหรือหวาน
เบิ่งเด้อหัว
เออให้จะซีเอาปันกัน
กินมึงดูน้องปลา ทำท่าแบบไร หลังจากกินแล้ว
หวานหวาน
หวาน
เฮ็ดสีหน้าแบบซิว
หวานเลยเปลี่ยนกินได้
ๆจะลองมากัน
หืม เปรี้ยวจังเลย
บ่ได้เปรี้ยวมันหวาน
หวาน
แกยังไม่ลองยังคือหู มันออกสีหน้าข่อยบ่
หวาน
เปรี้ยวจังเลย
โอ้ยชมเลย
ดูเออสมนะนะหวานน้องๆวะ
น้องปลาเก็บอาการอยู่เออเออ
มีแต่ว่าหวานว่ะ เบิ่งอาการแล้วแสลงเห็ดให้คักคัก แสลงเห็นเลยเอ้าเตี้ย หาเก็บเอาล่ะ
คือมัน
เอ้าเสนองมินตานะ เอ้าคือบอกให้เราขึ้นชูงแท้นะ
บ้านก็มีแบบ
ย่านได้ล่ะ
เด้
เฮ้ย
ย่าลง
โอ้ยล่ะขึ้นชูงแท้นะ บอกเลยน้องเตี้ย เราเคยขึ้นต้นไม้ต้นโตะบ่ชุมเจ้าเห็ดแบบนี้บ่ล่ะ อันตรายได้ขึ้นต้นไม้แบบ
ระเบิดเด้อ
หืม
จริงระเบิด
เก่งระบืนโอ้แนะนำคักอหลี เก่งระบืนว่าซั่น
ตัวลิงเข่า ปลาต้นลิงขึ้นต้นไม้ก็เป็น เออเป็นแล้วแท้แล้วอยากขึ้นหลาย หน่อยก็ต้อง
อย่าขึ้นสูงเด้อล่ะเด้อ
นี่นี่ได้ปลากระลายเนี่ยนี่ก็ลง
อ่ะ เย็ด
กินสำไรให้หาเก็บเอานี่ลงมาเด้ออีหล่ะ
เขาซีบอีกแล้ว มามันมีลูกฝาแฝดด้วยนี่มึงลูกฝาแฝด
มันบ่ได้สูบ เนี่ย
เป็น
หาไปเลย เก็บมาคอไม่เก็บโอวงกัน
เรียกว่าคนงามเลย
เออเนี่ย คนจะงามเด็กจะงาม
โอ้เป็นตะปืนแน่บอก
เป็นหลัดหนาขู่บ่
มาละ
ละเถียง
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคุณก็ไปผิดมาจากหน่วยบ่นี่
ว้าของเก็บของหล่นบ่อีหล่ะนะหลายๆเติบซ้ำสิกิน
ไม่น่ะ ผิดแล้วมาแม่
เปรี้ยวหวานส้มชมพู
ไป
อองตอง
ตามไปส่งนะคะ สามีลงขึ้นนะคะ ทิมลง
น้องปลาคือสิมีน้ำฮวกแท้อีหล่ะนี่ หวยห้องคลองบึงเจ้า
โอ้ยไม่แห้งบ่
เบิ่งยามเลย
พ่อนี่
มีแมงแคงบ่ มันบ่มีแล้วล่ะไอ้ใบแก่ขนาดนี้นะ มันบินไปเบิดแล้ว ยังน้องเตี้ยนะหาแผนการสิปีนคือกันบ่
ลินและคำถาม
โอ้ยเศร้านะอีหล่ะ โทรศัพท์เจ้าสิน้ำก้นสิตกแตกหาป้าน้องเตี้ย
แม่ก็คือผู้สาวไม่อยู่ด้วยลูก
คุณไปถามหมู่บ่นั่น
อ๋อน้องเตี้ยสร้างเหตุแท้นี่ จะขึ้นสูงได้อล่ะเอ้ยบ่แม่นแนวดินเจ้าได้ต้นไม้ต้นตอก
เพิ่นว่าปกติเพิ่นก็ขึ้นมันก็ขึ้นเรื่อยเพิ่นว่าเช้า
โอ้
อ้าวลบลงไหน
เออ
บอกบ่ฟังเนาะเพิ่นก็แนะนำเพิ่นย้านเพิ่นนี่นั่นเพิ่นพี่น้องน้องมินตาขึ้นคนเดียว
เร็วได้เร็วเด้อ
เออโต
เร็วน้อยๆเร็ว
สูงอีหลีได้อพ่อพี่น้องเอ้ย
เรียนรับซา
ลงมาแล้วล่ะเด้อลมซ้ำ
เอาอะไร
พอแล้วพอแล้วซ้ำสิกินหามน้องปลาน่ะ
อร่อยเลย
ลงมาเด้อล่ะเอ้ย
แสดงที่หน้าที่น้องปลา
ลงมาลงมา
บ่หวานเนาะเออ
ข่อยมายามซุมเจ้าขึ้นต้นไม้อีแหล้วข่อยย้านซุมเจ้าขึ้นสูง
ปีหน้าเพิ่นกินเที่ยวอยู่คนนึงเวลาเราจะกิน พอแต่เรากินเท่านั้นแหละ
กะบ่สมปานใดเนาะล่ะเนาะกลางๆหวานน้องปลาแห่งว่าหวานชื่นรื่นรม
กลางๆหวาน หวาน
เห็นว่ะ
เป็นสบายบ่
เอออยู่แบบนี้มืดมือก็ได้
เอาเปมาเขียนเนาะ
เห็นนอนโดนตัวเสตัวเต็มเขาไม่หลับเขาเองฮะ
อืม
มาเตี้ยโต มาซื้อมาจะพอกันนะเตี้ย
อ้าวหวาน
อ้าว
พาไปชั้นคนเดียวนี่ นั่งซื้อมาจะพอได้แยกเธอเตี้ย
เตี้ยหามาข้อได้เด้น้องเตี้ยลายอยู่พี่ข้างนอกพี่ มันหล่นบ่ล่ะ
มันหล่น
เอาตัวมันหล่น
มันอ่อนแล้วแต่มันหล่น
ดีเด้แต่ต่ำก็มีนี่ แต่ว่าบ่ลกปานใดเนาะมะข้อเนาะ
เอา ไป
หึ จักแลแขกมาหาน้องปลา แม่นบ่น้องปลา แม่นบ่ล่ะ
น้อย
แนมเห็นตัวสนิโป
เอ้อ แนมเห็นโตส่ำนี้โป๊ะว่าซะ ปานนั้นบ่คนโตมันใหญ่
ไปดีมาหาเนาะ
บ่
ไหนเนี่ย
เอาอีหล่าลงมาแม่น้องอะนะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบซี้บ่เพิ่นใช้ชีวิตเนาะขึ้นสูงอีหลีหรอ บ่เห็นฮอดอันนั้นเห็นแต่ใบไม้ <laughs> มีน้องวินตาเห็นแต่ใบไม้เขียวอยู่
มาแต่ละเทื่อนี่คือว่าขึ้นเอาหรือว่ามาแม่นเอา เออ เก่งอีหลีเนาะ
ทำท่าผสมเลยน้องปลาเลย
หน้านิ่งตลอดเลย
เอ อเวลาเรา เอากล้องใส่เพิ่นเฮ็ดเนียนๆเลย
มันหวาน หวานแล้วมัน
มีแต่ว่าบ่ได้สมเพิ่นว่า บักหล่ากินมังรู้สละเจ้า พี่แนมกล้องพี่ กินแล้วก็แนมกล้องทำท่าแบบใดเบิ่งแบบบ่สม แบบบ่สมเด้อ
บ่ได้ส้มนะคำแพงเนาะ หวาน
เอ้ยหวานว่าซั่นเออได้แบบน้องปลาเอ้ยปลาบ่ อืม
ขวาไม่สิว่าจมเชนะ
<laughs> สมสิเสียหน้าสร้างว่าน้องปลา สิแม่นบ่บัดนี้ อุ๊ย เฮ้ย
แต่จะมาได้ลงไป
ไปเคาะหัวนี่แหละบัดนี้ตกลงมาก็สึกหัวแล้วบัด
เข้าตาย
อืม มีอยู่บ่หมากมันหั่น
ไม่อันยืนไม่อันมันลาย
คือสิมีหอยมีหยังเนาะสาวบนเตียงแถวนี้
อืม
น้ำแซ่
ตรงนี้โตแล้วกัน
ห้วยหองคลองบึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยธรรมชาติบ้านนอกคอกนาเนาะ หากินหาอยู่ก็สิประมาณนี้ล่ะ
หลายอยู่
เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิหยัง เป็นตาย้านแท้ล่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นน้องปลา อยู่ๆก็อื้ยอื้ย เฮ้ย
ไม่รู้เขา
อืม
เขาเหมือนไปแล้ว มันคือเขางามค่ะ
ลงเลย
โอ้ได้บักหลายเบิ่งดะ หมากเพาะไปพี่น้องเอ้ยโอ้ป้าเด้อหาเก็บเอาเนาะ
โดดลงก่อนลง ได้นะคะทำให้โดด
น้องๆเพิ่นก็ปีน แม่เอามาเคาะ
ตัวนะคะ
เหี่ยเข้าตาบ่บัด
คือเราจะประกาศที่ได้
เนี่ย เธอสิเขาโป๊กันเลย
อันนี้เป็นคลองตามน้ำตามทุ่งนาเลยเนาะ ทำให้ลำนาก็สบายพี่น้องเอ้ย เพิ่นกระโดดขึ้นไปนี่
น้อง
น้ำนั่นได้ละเอ้ยน้ำขี้งัวได้นี่ น้ำขี้งัวขี้ควายได้นี่
น้ำแม่ จง มุ้ย
<laughs> ปิงมีบ่น้องปลา หืม ไปไรล่ะ โอ้เจ้าเก่งไงดิเจ้าเนาะ เจ้าอย่าขึ้นสูงเด้อบัดหน้าบัดในเด้อ มันต้องมีแบบผิดพลาดได้ล่ะเอ้ยอย่าไปขึ้นสูงอันตราย
อะไร นี่ก็เอาไปนะ
ใช่แหละเจ้าไล่สำนี่แหละ
ดู
โอ้น้องมินตา ใช้ให้เอื้อยเอาใส่ได้ไหมล่ะ
แบบหมาออนโด
แบบหมาออนโด
โอ้ยยานะเลย
เอาน้องปลาปีนต่อบ่บัด
เตี้ยปีนขึ้นต่อเตี้ยต่อกัน
โอ้โห
โอ้
ดีๆได้น้องปลาเด้อ
รักอีหลี
ว้าผู้คน เพิ่นยื้อเอามาข้อ
แนมเห็นได้
ขาเพิ่นเนาะทุกคน
โอ้โห
ความสูงก็ประมาณฮึบโอ้
โซกินมึงโยโซแบบผสม
มือเห็ดแจ่วแซ่บๆบัดนี้
มัน ผสม
อื
มันหวาน
ม
จกอุเตีย
<laughs>
จะดีจะลงน้ำอยู่
สมอยู่ได้
ป้าป้าน้ำ
ผักหยัง มิน ผักหยัง
พักผ่อน
แม่ควาน ส่งสิมีบ่งแท้
บ่มีมันเป็นแบบว่า
ไปพอแล้วบ่ล่ะ
เออ ป้าเบิ่งดูได้หลายบ่
ไป พอสมควรเกือบเต็มคูน้อยแล้ว
เกือบเต็มขู่ทุกคน
ไปบัดนี้กลับบ้านกลับซอง ชีวิตประจำวันเด็กๆจะกินก็ลงทงลงทา
หาทุกมื้อทุกมื้อเลย
มาเอาอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็พูดละ อ่ะจังใดก็ทางน้องเพิ่นก็กลับเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือให้เนาะให้นาเนาะเพิ่นไถหูดนี่ ไถหูดแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงไฮ่ช่วงนาคือว่าแหละ อู้น่ะย่างตามก้นบ่ทันได้ล่ะเอ้ย ไวแฮงดีนี่ นี่ละของธรรมชาติเนาะ เด็กๆก็แบบอยากกินข้อหมากข้อหมากหยัง แบบหมากไม้หมากตอกส้มๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็ว่าแซ่บ หวานเนาะ เอา จั่งใดคลิปนี้เนาะ ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี